อย่างนี้นะ นี่นี่ดูดิ
ใจจะขาด
<laughs> เหรออุ้ยอย่ากัดฉันนะเธอ
ใจจะขาด ไม่ขาดหรอกอยากได้นั่นนะปั้ม
อย่า
ลากโอ้ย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 ้
โอ ใช่เหรอกู
บอก บอกขอเธอขอเธอ
โอ
เออขอเธอข้
ยกูไม่กินมันล้างได้โอ้โห
อเธอนะ ไม่ต้องล้างมันกินอย่างนั้นเลย
เหรออ้าวนี่เพื่อนๆดู
อ่า
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะกู
เอาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ เออยาไอ้ ต้นตำแยหรือกัญชาแมว
บ้านหนูเขาไม่ได้เรียกอันนี้นะ บ้านหนูเงี้ยหมูมันชอบกิน
เออ
เอาแล้วกูไปไอ้ที่ลาดลีไม่เก็บมาเยอะแยะ
มันมีที่ไหนล่ะ
เอาเหรออันนี้หนูเอาอยู่หน้าบ้านยายไอ้นี่นะเนี่ยนะหน้าบ้านพี่นิดอะไอ้
อัน
ตรงข้ามอะ
นี้ก็เป็นเรื่องแล้วว่ากูก็เป็นเรื่องแล้วเอามึง้
โอ
เอาใบให้เขาเอาโคนอ่ะ
อะอะ
มึงเอาใบ
โอ้
ใบก็ไม่เอา จะเอาราก
เหรอ
เดี๋ยวป้าไปถอนมาให้อยู่นี่ก่อน เดี๋ยวไปหามาให้
<laughs> อุ้ยดูกินใหญ่เลย
ไม่เอา
ก็หนูก็นึกว่าเอ๊ะมันอะไรวะ
อย่าหา เรื่อง
หนู
ขึ้นไป
จะเอามาโพสต์ถามไง
ก็ตีกันตาย
โอ้ดูกินใหญ่เลย
ตีกันตายเนี่ย
หนูไปหลังบ้านก็ไม่มีนะกูหลังบ้านหนูที่เขาถมขึ้น
ตรงเนี่ยปากซอย24และกลางซอยเมื่อก่อนออกเยอะมากเลย
ทีนี้คนเลี้ยงแมวเยอะมั้ง
เยอะมากเลยแต่ว่าเขาถอนทิ้งไง
เหรอ โอ้ถ้ารู้จักใคร
ลมไหลลมไหลไหลไปเลย
ถ้ารู้จักใครในบ้านเนาะ ไปขอโอ้โห
กินรูดกินรูดนั่น
อร่อย โอ้โหอร่อยจัด นี่เอากู
อ้าวหล่น
ใบมันกินไหม
ใบไม่เอา
เหรอ
แต่ถ้าว่าไม่มีกินก็เอา
เหรอเอาขึ้นมา <chuckles> เอา
ตอนนี้ให้มัน เอานี้กินที่ฟันที่
เอา ไอ้ชาลีมึง เอาโดนน้ำลายเขาจะกินไหมน่ะ
ก็ได้ปะ ก็ได้ปะ
<giggles> อีดำไม่ยอม
<laughs> เอาว่ายอมว่าเอาเท่าไหร่ก็ยังดี
อุ้ย เฮ้ยทำไมพ่อทำอย่างเงี้ย
เกินอะไรอ่ะ
ทำไมพ่อทำเงี้ย ทำไมพ่อทำเงี้ย
เอานี่เอาใบไหมล่ะ ใบ
มันมีอยู่ตรงไอ้เนี่ยบ้านเขาอะกูมีอยู่มันปีนกำแพงยังอยู่ต้นหนึ่ง
เมื่อก่อนเนี่ยตรงร้านตุ๊กติ๊กอ่ะที่มันมีตรงข้ามอ่ะ
เออ
โอ้โหต้นสูงขนาดนี้
เหรอ
เราก็อยากให้เม็ดมันร่วงๆไง้
โอ
เม็ดมันร่วงมันจะได้ออกลูกออกต้นใหม่
วันนั้นหนูเห็นแต่เขียวเอาเขาถอดมาทำไมวะ ที่ไหนได้เขาถอดมาให้แมวเขาใช่ไหมโอ้โหชาล
โอ้ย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 ี
ดูดิ อีดำบอกกูยังไม่อิ่มเลยพ่อ <laughs> โอ้เดี๋ยวทีหลังเดี๋ยวจะเก็บมาให้นะ
ไม่สะใจเลยเอาแบ่งกันไปเดี๋ยวหาให้ใหม่ เดี๋ยวหาให้ใหม่พอแล้ว พอครบแล้ว
เออ